คะ
นี่ก็ยินดีเท่าแปด
อะไรคะ
หนึ่งเสา
หนึ่งเสาธง
พูดดีๆหนึ่ง
หนึ่งเสาธง สองข้อหัก
สองทองงาน
สามหยักยาก
หนังหนักยาง
สี่กัดกัน
สี่
ห้ามีหลังคา
ห้ามีหลัง
โอ หัวลง
หัวลง
เจ็ดแม่ โป๊ด
เจ็ดเมตร
แปด
แปดแปดแว่นตา
แว่นตา
แปดแว่นตา
แต่พูดด้วย
เก้า
เก้าหัวขึ้น
เอ็
หัวขึ้นดูที่ลูกนี่เรียกอะไร
สิบ
เจ็ดมีหนึ่งกับ
สิบมีหนึ่งกับศู
หนึ่งกับศู
นย์
ต้นโอเคค่ะต่อไป
นย์
สิบเอ็ดมีหนึ่งกับอะไรคะ
หนึ่ง
เจ็ดมีหนึ่งกับ
หนึ่ง
สิบเอ็ดมี
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งกับหนึ่ง
หนึ่งกับหนึ่ง
สิบสองมีหนึ่งกับ
อืม กับ
สอง
สอง
พูดดังๆหนึ่ง
สิบสามมีหนึ่งกับ
สาม
สาม สิบสี่มีหนึ่งกับ
สี่
สี่
ครูไม่ได้ยิน
สิบห้ามีหนึ่งกับ
สี่
ห้า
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 พูดดัง
สิบหกมีหนึ่งกับ
หนึ่งกับหก
หนึ่ง หก
หก
พูดจะลูกถูกไหมพูดไปพูดเลย
สิบเจ็ดมีหนึ่ง
ๆหนึ่งกับเจ็ด
หนึ่งกับ
กับ เจ็
เจ
เจ็ด
ด
็ด
สิบแปดมีหนึ่ง
สิบ
หนึ่ง
กับ
กับ
กับแป
แปด
ด
แปด สิบเก้า
สิบเก้า
มีหนึ่งกับเก้า
เก้า
ยี่สิบมี
สองกับศูนย์
มีอะไรคะลูก
สองกับศูนย์
มีสองกับศู
ศูนย์
พูดดังๆ
ศู
นย์ใช่ไหมคะ
ศูนย์
นย์
นี่
ห้า
มีสองกับศูนย์แบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่มีนี้มันลูกดูที่คนนี้นี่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 
ห้า
ยี่สิบมีสองกับ ศู
ศู
นย์
นย์
ไหนใครยังจำตัวเลขไม่ได้บ้างมีไหมคะ มีแน่ๆเลยแต่ไม่มีใครบอกใช่ไหมคะ
ไหน
เด็กๆต้องไปท่องตัวเลขให้เยอะๆนะคะลูก ยังมีเพื่อนๆในห้องบางคนยังสับสนตัวเลขกันอยู่เลยใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆพร้อมแล้วเปิดหนังสือเลยค่ะลูก
เปิดแล้วค่ะ
เก่งมากเลย
แล้วอัพ
เพื่อนๆในห้องเจอหน้านี้หรือยังคะ
พอแล้วค่ะ
เจอแล้วใช่ไหมคะ
ทำไปแล้วอ่ะ ทำไปแล้ว
หน้าดูบนกระดานนะคะช่องแรก จะมีอะไรคะลูกมีรูปผลไม้
อืม
ไปหมดเลยใช่ไหมคะมีผลไม้อะไรบ้างคะลูก
มีชมพู พูดดังๆนี่
ชมพู่
นี่อะไรอีก
ใช่ไหมคะ
ทำไมต้องพูดดังๆ
ไอ้นี่อะไรเนี่ยบอกคุณครูที่อะไร
ได้ยินไหมคะหนูได้ยินครูไหมคะลูก
ได้ยินค่ะ
อันนี้อะไร
ค่ะ
โอ้ มีส้มมีอะไรคะลูก อันนี้ลูกอะไรคะ
สับปะร
สับปะรด
ด
ดูดูดู นี่อะไรสับปะรด
ไม่เอาอะไรอ่ะ
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรมีส้มอะไรนี่อะไรชมพู่ก็
มีหนามเยอะๆเลยลูกใหญ่ๆ
ชมพู่
ลูกอะไรคะ
มังคุด
ลูกอะไรเอ่ยมีหนามเยอะๆลูกใหญ่
ไม่มีมังคุดไม่มี นี่ทุเรียนนี่ทุเรียน
เออหนูไม่รู้
ๆลูกอะไรคะลูก
นี่ลูกทุเรียน
ทุเรียน
บอกมา
ลองดิเออ
ทุ
เออ
เรียน ภาพอะไร
มีชมพู่มีส้มมีสับปะรดมีทุเรียน
ภาพอะไร ภาพติ
มันจะใหญ่
ไม่ได้ยิน
หนึ่งใช่ไหมคะจะมีส้มโอกับส้มใช่ไหมคะลูก อ่ะทีนี้เด็กๆมาดูช่องที่หนึ่ง ช่องแรกเป็นรูปอะไรคะลูก
ลูกอะไรชมพู่
ชมพู่
ไม่อ่านไม่เล่น
ส้ม
ลูก เลขสาม
ชมพู่
อ่ะเพื่อนๆในห้องมองตามนะคะ
มาต้นโพ
หนึ่ง
นะคะ ให้มองดูกันนะ
สอง
เลขสามอย่างอย่างแล้วก็เลขอะไรคะลูกเจ็ดอะไรคะ
สาม
ไป
เลขเจ็ด
เจ็ดไม้
ว้า
ครูก็ถามมาเลขนี้เลขอะไร
ลูก
เจ็ด
ลูกอะไร
อันนี้รูปอะไร
ถามเพื่อน
อะไรคะสับ
รูปอะไรสับปะร
ลูกสับปะรด
ด
อ่าสับปะรดแล้วก็ตรงสับปะรดมีตัวเลขอะไรคะลูก
อะไรบ้างบอกคุณ
เลขหก
เลขหกเลขอะไรอีก
เลขหก
เก้าหัวขึ้นแล้วก็เลข
เก้าเลขอะไรอีก
เก้า
หนึ่งเลขหนึ่ง
หนึ่ง หก
อันนี้รูปอะไรบอกคุณ
ต้ม
มีตัวเลขอะไรบ้างคะ
หนึ่งสอง
มีเลขอะไรบ้างฟังครูก่อนเลขอะไร
สาม เลขสี
สี่่เลขอะไรอีก
เลขแปด
แปดเลขอะไร
เลขแปด
เจ็ดแปด
เลขศูนย์
ศูนย์ หนึ่งสองสาม
ไอ้ที่ไหน
เดี๋ยววันนี้เลขอะไร
หนึ่งสอง
นี่เลขอะไร
เลขแปด
นี่เลขอะไร
เลขสอง
อ่ะโอเค
แปด แปด
อ่าเลขศูนย์ใช่ไหมคะต่อไปทุเรียนทุเรียนมีเลขอะไรบ้างคะลูกเลข
ห้า
เลขห้า
เลข อะไรดูดี
เลขห้าเลขแปด
เลขแปด
แปดแว่นตา ต่อไปเลขอะไรคะ สองคอ
นี่เลขสองคอห่าน
โจทย์ก็บอกว่าให้ นักเรียนนะคะดูรูปภาพนะคะแล้วก็วงกลมตัวเลขอ่ะผลไม้ ผลไม้ชนิดแรกคือส้มโอ เด็กๆไปนับในรูปภาพว่ามีส้มโอกี่ลูกคะลูก
อ๋อนี่ส้มโอไง อ๋อส้มโอนึกว่าชมพู่ส้มโอ
ส้มโอกี่ลูกนะ หนึ่
จ้ะ
ง
หนึ่ง
สอง
นับส้มโอไปกี่ลูก
สอง
คนมีกี่ลูก
ลูกมีเลข
พี่แอมีสามลูก
เจ็ดอีกต้องลงเลขอะไรคะ
หนึ่งสองสามสี่หก
จำนวนผลไม้แล้วก็วงเลยค่ะเลขสามอยากอยาก
หนึ่ง สอง สาม
อืม
เก่งมากอ่ะวงกลมเลย
หนึ่งเข้ามาหนึ่ง
วงรูปส้มโอ
สองสาม
ไม่ใช่ค่ะส้มโออยู่ตรงไหนคะนี่อันนี้
สี่
แล้วก็วงเลขสามอยาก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 ไหน
หนึ่งสองสามสี่เอาใจไปก็เถอะ
อืมอ่าอ่าอ่าแล้วก็อันนี้อีกแล้วก็ส้มมีกี่ลูก
หนึ่งสอง
นับตั้งแต่นี้เลย
หนูรู้แปดลูกแปดลูก
ไหนใครได้สามอยากอยากแล้วยกมือขึ้น
สับปะรดมีหกลูก
ยกมือขึ้น
ก็ ทุเรียน
ยกมาขึ้นนี่ก็บอกใส่ถักขึ้นเลย
เก่งมากเลยครับ
พอพอแล้วพอ
เล็กเล็ก
นี่ดูที่ข้อนี้เราส้มเมื่อกี้
กลมส้มโอ
ส้มเมื่อกี้ใบ
ส้มโอเลขอะไรคะสา
เลขสามส้มโอนี่เลขสาม
ม ค่ะใช่ไหมคะ
แล้วก็ส้มอีกลูกไง ส้มลูกกลมๆไง มีกี่ลูก
แปดลูก
วงกลมวงกลมเลยค่ะ
อืม
อ๋อคือสีเหรอ
ไอ้นี่อ่ะมีกี่ลูกดูที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ต้นข้าววงกลมเลยค่ะ
แปดเป็นไง อืมแล้วก็เนี่ย นี่ชุสับปะรดมีกี่ลูกนับสิ
หนึ่ง
นับเป็นไหนนี่เป็นนับที่นับหนึ่งบนนี่
หกลูก
เลขหกไหนเลขหก ทุเรียนมีกี่ลูก ทุเรียนเนี่ยมีกี่ลูก
สองลูก
เออเก่ง เรียบร้อย
แล้วก็มีกี่ลูก
ว่ามีสับปะรดกี่ลูกอ่ะนะ
บอกครูที่มีกี่ลูกสับปะรดกี่ลูก
ดังๆดิ
สับปะรดกี่ลูก
สอง ดิสาม
สี่ ห้าหกเจ็ด
มีกี่ลูกบอก
บอกครูที่กี่กี่ลูก
หนึ่ง หนูรู้
สับปะรดกี่ลูก
หกลูก
แต่ดูสิคะตรงรูปสับปะรดตรงนี้อันไหนเลขหกหัวลง อันไหนที่แรก อันไหนคะ อ่ะวงกลมเลขหกหัวลงอันไหนหกหัวลงวงกลมเลย อ่ะวงกลมครับไหนครับ
มีวงกลมยัง นี่
วงแล้วค่ะ
เอาวงกลมเลยหกหัวลงวงกลมหกหัวลงหกหัวลงค่ะ เก่งมากวงกลมเบา ลูกลงอ่ะเก่งมาก
ฟัง
อ่ะต่อไปรูปส้มเด็กๆนับส้มสิคะว่ามีส้มกี่ลูกนะ
สามลูก
ลูกมีกี่ลูกดูดี
สี่ลูก
สี่ ห้า หก
สี่ ห้า เจ็ด หกเจ็ดแปด
ๆกี่ลูก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะ
แปด
เพราะว่าอันไหนแปดแว่นตา
แว่นตาอันที่ทำหนึ่ง
แว่นตา
เด็กๆ
แว่นตาป่ะ
เออ
กลมเลยค่ะแปดแว่นตาอยู่ไหนวงกลมเลยครับต้นกล้า ต้นส้มต้นกล้าดูต้นส้มแล้วก็วงกลมแปดแว่นตา
อย่าไปอมตาที่ไปอมยุอย่ามองมองคนครูสอน
เยี่ยมมากเลยค่ะ
มือขึ้นมาตั้งใจฟังครูเอามือขึ้นมาครับ
เราต้องไปไป
อืมอย่าไปอมที่
อ่ะ
อ่าไหนใครได้แล้วยกมือขึ้น
หนูค่ะหนูค่ะ
อืม
เก่งมาก อ่ะอ่ะสุดท้ายรูปทุเรียนมีหนามไหมเด็กๆคนไหนชอบกินทุเรียนไหมคะ
ทุเรียนทุเรียน
แต่นี่ต้อง
หนูไม่ชอบกิน
อร่อยไหมคะลูก
ทำไมอ่ะ
มันเหม็นมันเหม็นมันเหม็น
ไป
กินใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
น้องวินมาอร่อยเลย
มันเหม็น
น้องวินไม่กินทุเรียน
เห็นเหรอคะลูก
ทุเรียนมีกี่ลูกบอกครูสิ
สอง
อ่ะเด็กๆลองนับทุเรียนสิคะว่าทุเรียนมีกี่ลูกนะ
สองลูกค่ะ
บอก
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองมีกี่ลูกคะ
สอง
สองลูก
เอาบอก
สองล
สองลูกเพราะฉะนั้นูตรงใน
ก สองข้อค่ะ
ที่เป็นรูปทุเรียนเราต้องวงกลมเลขอะไรคะ
อืม เอาวงกลม
เลขสองคอหารเอาวงกลมเลขสองคอ
มันเรียกอะไรเขาบอก
สองข้อ
หารเอาวงกลมเลย
สองยาก
วงกลมเลขสองคอหาร
ยาก เจตับทำ
สองคอหารในรูปทุเรียนอันนี้
หนึ่งค่ะ
เลขสองคอหาร
ลง สามสิบเมตรพุทธ แปดองศา เก้าหัวขึ้น สิบหนึ่งศูนย์
อืมเสร็จแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใครเสร็จแล้วนะคะลูกระบายสี
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เลย ใครเสร็จแล้วระบายสีเลยระบายสวยๆนะคะ
หนู หนูหนูหนูทำไปตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเอาพี่ปั๊ม
ให้ครูดูดิให้ครูดูเออหนูเสร็จแล้วค่ะ หนูทำไปตั้งนานแล้วหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
อืม หนูเสร็จแล้ว
ข้างจ้า
ไปเลยนะอ่ะไหนไหนน้องมิ้นให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะลูกให้เพื่อนๆเรียนดูหน่อย
เพื่อนเพื่อนดูดิ
อ่ะเพื่อนๆที่โรงเรียนดูนะคะดูสิเพื่อนๆที่บ้านเขาระบายสีสวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยเพราะฉะนั้นเวลาเราระบายสีเราระบายให้สวยๆนะคะลูกตั้งใจระบายสี
พอแล้วพอแล้ว
ระบายให้สวย ต้นกล้าระบายสี
อย่าไปขูดรถโต๊ะเล่นเนี่ยลูกอย่าไปจิ้มแล้วเดี๋ยวมันเสีย รู้ไหมคะเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นรูเนี่ยมิ้นเนี่ยจะเป็นรูดำนะ
ใบหนามๆด้วย สีเขียวเด็กๆก็ต้องระบายใบหนามๆสีเขียวอ่ะเดี๋ยวครูน้ำตาลระบายให้ดูนะคะ
แล้วทีนี้มันจะหักง่าย ของคุณครู
เด็กๆเปลี่ยนสีด้วยเวลาระบายนะคะลูก
เห็นไหมระบายของเราก็ดูคุณครูดิ อืมคุณครูที่ระบายเหมือนมิ้นป้า คุณครูจะระบายให้ดู
ระบายสีสวยๆนะคะลูก สับปะรดน้ำหนามจะเป็นสีเขียวนะคะ อ่าใครใคร ใครคิดว่าตัวเองระบายไม่สวยนะคะ จะใส่สีอะไรนะคะ อ่าดูคุณครูน้ำตาลระบายนะคะลูก อ่าระบายสีตามคุณครูน้ำตาลเลย เพื่อนๆที่บ้านน่าจะระบายสีกันสวยทุกคนเลย แต่เพื่อนๆในห้องระบายสีเดียวเลยใช่ไหมคะ หนูระบายสวยๆค่ะ
อืมมิ้นก็ระบายสองสีเหมือนกันนะใช่ปะ
ยายมีเข้าบ้านยัง
ยังเลยแม่ยายยังไม่ได้รู้เลย
ดูในครัว
ให้ตาไปดูไปดูหน่อยไปเขายังไม่รู้
ระบายส้มส้มต้องเป็นสีอะไรคะลูก
ยายยังไม่รู้
สีส้
เออ
ม
ยายดูดูแป๊บนะ เขาดูคุณครู
ใบไม้ต้องเป็นสีอะไรคะลูก
เขียวค่ะ
สีเขียว
เอาตรงนี้
ระบายแล้วมันให้ทั่วๆครับ ไม่ต้องรีบ เลี่ยมๆอ่ะไม่ให้มีสีขาวแล้ว ไม่ทั่ว อ่ะ การขีดตรงนี้
ระบายสวยๆนะคะ
ค่ะ อย่าไม่ยับไปแต่ระบายตัวมัน
อ่าอ่าอ่าระบายส้มก่อนอ่ะ
ทุเรียนทุเรียนก็เป็นสีเขียว
ก่อน
ระบาย ทั่วระบาย
แต่จมตัวระบายตัวมันก่อน
ไม่ให้มีสีขาว อ่าระบาย
ไปไปมัน
เรียนสีเขียว
ไปไปไป
อะไรส้มอ่ะระบายส้ม
อ่าระบายเลยค่ะ ระบายสวยๆเลย อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนระบายสีเสร็จแล้วไปหยิบนมมาดื่มเลยนะคะ
หนูระบายเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่าเพื่อนๆในห้องรีบระบายสีเนอะระบายสีนะคะ
นี่กินนมไหมลูกเอานมป่ะ
ระบายผลไม้คุณน้ำตาลระบายที่หมวดเด็กๆก็ระบายตามที่คุณน้ำตาลระบายเช่นส้มคุณน้ำตาลระบายสีอะไร สับปะรดคุณน้ำตาลระบายสีอะไรนะคะ ที่บ้านสับปะรด อ่าถูกต้องได้เหมือนกันครับสีเหลืองก็ได้สีส้มก็ได้ แล้วก็ใบไม้ต้องสีอะไรลูก สีเขียว
กินนมลูก มาดื่มนมมั่ง
มันแก่แล้วเหรอ
อ่ะ นม
ได้ครับ เด็กๆระบาย อย่าลืมระบายสีกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณน้ำตาลพาเพื่อนๆในห้องไปดื่มนมก่อนนะคะลูก แล้วก็มา
บ๊าย
อ่า
ระบายในวิชา
บาย
สวัสดีค่ะคุณครูก่อน
ภาษาอังกฤษนะคะ
บ๊ายบาย
ภาษาอังกฤษเล่มนี้นะคะลูก
สวัสดีคุณ อ่า
แค่นี้เลยนะคะ
ค่ะบอกบอกคุณครูค่ะสิ
ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะตอน
สวัสดีค่ะคุณครูลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบาย
สิบโมงสี่สิบนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนไปดื่มนม
บาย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 
อ่า
แล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อ่ามิ้นก็ดื่มนมด้วยค่ะ
สีสวยๆด้วยนะคะ